วันนี้ครับก็จะมาสอนแก้ปัญหา ACTION ถ่ายไม่ได้นะครับ ยังไงเหรอ กดตรงนี้ไม่ได้ครับ กดยังไงก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็กดไม่ได้ กดไปแล้ว ถ่ายไม่ได้นะฮะ สอนแก้กันง่ายๆโดย ตอนแรกให้คุณเข้า Control Panel นะฮะ เข้าไป ACTION นะครับ แล้วกดถอนการติดตั้งนะฮะ ปึ๊บ ถอนการติดตั้งไปแล้ว เสร็จใช่ไหมครับ ให้เขียนพิมพ์ตามผมนะครับ REGEDIT ตรงช่อง Start นะฮะ ปึ๊บ ตอนแรกมันจะไม่มาอย่างนี้นะครับ ตอนแรกจะเป็น นี่ฮะ ให้คุณเข้าที่2เข้าซอฟต์แวร์ นะฮะ ลงมาครับ หาคำว่า Millis นะฮะ เข้ามาปุ๊บ เห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดคลิกขวา delete delete ซะ ลบไปปุ๊บ ปึ๊บ พอลบไปแล้วจะไม่มีให้เรา ติดตั้งใหม่ ถ้าลงตอนติดตั้งปุ๊บ next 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 เงี้ย ปุ๊บ พอกด stop ปุ๊บมีปัญหาเงี้ย ท่านกดยกเลิกการดาวน์โหลดคือ stop ไปเลยนะฮะ ก็ง่ายๆโดยการ restart คอม แล้วก็กด set up ใหม่นะฮะ แค่นั้นคอมก็จะกลับมาถ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ ครับน่าขอจบคลิปวันนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฮะ <laughs> ลาก่อน บ๊ายบาย ชาวเกมมิ่ง แล้วเล่นเกมเมอร์ บ๊ายบาย